ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการของเราค่ะ กับในช่วงของ RSU Society นะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมนะคะจากสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยรังสิตจะมีการจัดกิจกรรมพบนักเขียนค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะเป็นการส่งเสริมการอ่านหนังสือด้วยละค่ะ และเราจะมาพูดคุยนะคะว่างานในวันพรุ่งนี้จะมีความน่าสนใจและมีกิจกรรมอะไรให้เราไปร่วมกันบ้าง โดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะที่จะร่วมพูดคุยกับคุณกัลยาตันจโรค่ะ ซึ่งท่านเป็นบรรณารักษ์แผนกบริการหอสมุดมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเริ่มถึงวัตถุประสงค์สำหรับการจัดงานในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะสามารถพบนักเขียนด้วย แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการอ่านให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
จุดประสงค์เป็นมาอย่างไรคะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือสำนักหอสมุดนะคะมีภารกิจหลักในการส่งเสริมการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้ของ
ค่ะ
นักศึกษา
ค่ะ
บุคลากรนะคะแล้วก็รวมถึงอาจารย์นะคะเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การอ่านเนี่ยเป็นประเด็นก็คือหลักสำคัญในของการเรียนรู้นะคะซึ่งสำนักหอสมุดเนี่ยก็คือเราพยายามจัดกิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมการอ่านมาตลอดนะคะ
ค่ะ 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 อืม
อืม
แล้วโครงการพบนักเขียนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะก็เป็นโครงการหนึ่งนะคะซึ่งเราจัดต่อเนื่องทุกปีนะคะเป็นการที่
อืม อ๋อค่ะ
เปิดโอกาสให้กับ
ค่ะ
ผู้อ่านนะคะก็คือ
ค่ะ
ประชากรของคนในรังสิตเนี่ยนะคะได้พบกับนักเขียนที่มีคุณภาพนะคะซึ่งเราเชิญ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
อืม
มานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการสอบถาม
ค่ะ
เกี่ยวกับสิ่งที่อยากรู้นะคะ
อืม
ค่ะ
เกี่ยวของนักเขียนค่ะ
ค่ะ อื
อืมแล้วคาดว่าประโยชน์ที่จะได้รับนะคะใน
มค่ะ
มุมมองของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นของนัก
ค่ะ
ค่ะ
เขียนเองหรือว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ รับแรงบันดาลใจนะ
อืม
อือฮึ
คะได้รับความคิดแนวความคิดสร้างสรรค์นะคะจากนักเขียนที่มีคุณภาพนะคะซึ่งนักเขียนก็จะถ่ายทอดนะคะรวมทั้งอาจจะสร้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
จินตนาการนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะทำให้ คนที่เข้าร่วมนะคะก็คือได้รับคืออยากอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
อาจจะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นในการ
ค่ะ
อืม
อ่านนะคะค่ะ
อืมค่ะเหมือนเป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งส่วนให้คนไทยเนี่ยหันมาอ่านหนังสือให้มากขึ้นโดย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะบุคลากรภายในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิต
ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมีการจัดเป็นประจำทุกปีใช่ไหมคะปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วอะคะ
ทุกปีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่จำไม่ได้แล้วคือตั้งแต่
ค่ะ คือยาวนานมากค่ะอืม
ก็คือใช่ค่ะเพราะเราทำต่อเนื่องทุกๆปีเลยค่ะเราก็จะเชิญนักเขียนเปลี่ยนมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ อืมค่ะอย่างในงานนี้เนี่ยมีในด้านของหัวข้อของงานด้วยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะหัวข้อมีชื่อว่าการเดินทางของใบพัดการเดินทางของความคิด
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าคุณใบพัดเนี่ยเป็นนักเขียนเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็คุณใบพัดเนี่ยเขียนหนังสือมาประมาณสักเกือบ10 ปีได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะอืม
นะคะก็มีหนังสือออกมา11 เล่มนะคะ
ค่ะอืม
อืม
เล่มที่ดังที่สุดของคุณใบพัดนี้ก็คือ การลาออกครั้งสุดท้ายนะคะคุณ
ค่ะ
อืม
ใบพัดก็จะมีแนวคิดเป็น
ค่ะ
นักเขียนที่เอาแนวคิดตัวเองเนี่ยค่ะมาถ่ายทอดออกเป็นตัวหนังสือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้คนอ่านเนี่ยบางคนอ่านแล้วก็สามารถก็คือได้มุมมองของตัวเองก็คือสร้างแนวคิด
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณใบพัดเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนกลางๆนะคะ
ค่ะ
เขาให้ความนิยามของตัวเองคือเขาเป็นคนติ่มๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีมุมมองต่างๆที่
อืม ค่ะ
ของคนติ่มๆว่าคนติ่มๆเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ประสบ ชีวิตปัญหาชีวิตยังไงเพราะว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็น ทำงาน
ค่ะ
เปลี่ยนงานบ่อยมาก
ค่ะ
หนังสือเล่มที่ดังที่สุดของเขาก็คือการลาออกครั้งสุดท้ายนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เขาทำงานตลอด5
ค่ะ
ปี 5 ปีแรกที่เขาทำงานเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาเปลี่ยนงานทั้งหมด8 ครั้ง
โอ
โอ้
ค่ะ <laughs> นานมาก
<laughs> เยอะมากค่ะ
เยอะเยอะนะคะ
เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานนานที่สุดคือ2 ปีเร็วที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือทำงานตอนเช้าตอนเย็นลาออกเลย
ออกเลย
โอ้โหอันนี้เร็วมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเขาก็เลยเขียนหนังสือซึ่งการ
ค่ะอืม ค่ะ
ค่ะ
ลาออกครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นหนังสือเล่มที่ได้รับชื่อเสียงค่อนข้างมาก
ค่ะ อ
เอื
แต่
ม
อ
ว่านอกจากเขียนแล้วเนี่ยเขาก็ยัง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นนักพูดด้วยนะคะก็
อืม
ค่ะ
ไปพูดตาม
อืม
องค์กรต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้คนที่มาฟังเนี่ยอยากจะลาออกอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เออ
บางคนอาจจะรักองค์กรตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะอืม
ก็เลยเชิญคุณใบพัดมาแล้วคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็มีการเดินทางของความคิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆตลอดระยะเวลาที่เขาเป็นนักเขียนมา
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เลยตั้งหัวข้อว่าการเดินทางของใบพัดการเดินทางของความคิด
อืม
โอ้โหแค่ฟังอาจารย์พูดถึง2หัวข้อเนี่ยก็ถือว่าอยากจะเข้าร่วมงานมากๆเลยและน่อกจากนี้ภายในงานยังมีการเสวนาเกิดขึ้นด้วยไม่ทราบว่า
อืม ค่ะ ใช
ค่ะ
เป็นในเรื่องราวของอะไรแล้วก็ยังมีในเรื่องของวิทยากรรับเชิญด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
ก็วิทยากรรับเชิญนะคะขอพูดถึงวิทยากรรับเชิญก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่เรารับเชิญมาเนี่ยก็เป็นบรรณารักษ์เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดสตางค์แต่ว่าเป็นบรรณารักษ์ที่
ค่ะ
ศึกษาค้นคว้าทางด้านประวัติศาสตร์เป็น
ค่ะ
ค่ะ
นักเขียนด้วยนะคะเคยเขียนผลงานเข้ารอบชิงรางวัลของในอินอวอร์ดนะคะแล้วก็ทำ
อืม โอ้ค่ะ
อืม
หนังสือออนไลน์ด้วยทำพวก
ค่ะ
ค่ะ
อีบุ๊กอีก 2 เล่ม
อือหือค่ะ
แล้วก็เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันคิดว่าถ้าเชิญมาคุยเนี่ยคงสนุกนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็หัวข้อที่จะถามคุณใบพัดก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูลการ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่านแล้วก็เขามีมุมมองยังไงเพราะว่าหนังสือที่เขาเขียนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ค่อนข้างน่าสนใจเขาเขียนหนังสือจากประวัติเหมือนกับประสบการณ์ชีวิตเขาการเดินทางของเขาเช่น
ค่ะอือหือค่ะ
เสียดายคนอินเดียไม่ได้อ่านนี่คือหนังสือเขาเล่มหนึ่งฟินแลนด์ไม่มี
อืม ค่ะ
อืม
แขนหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเขาไปตามประเทศนั้นแล้วก็เขียนออกมานะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะค่ะ
อืมค่ะเหมือนกับเป็นการเขียนที่ออกมาจากประสบการณ์จริง
ใช่ค่ะ
อ้อ
เลยเข้าถึงผู้อ่านหรือว่านักอ่านได้มากเพราะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ว่าเหมือนกับเรา มีจินตนาการร่วมไปกับผู้เขียน
อ้อ
ใช่ค่ะ
แบบนี้นั่นเองนะคะแล้วสำหรับการจัดงาน
ค่ะ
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 วันพรุ่งนี้จะเริ่มจัดงานกี่โมงคะ
ค่ะ ก็จะจัดงานตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง
ค่ะ
11 โมงครึ่งนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยก็คือสำนักหอสมุดเนี่ยจัดกิจกรรมประกวดการเขียนเรียงความนะคะ
ค่ะ
เรื่อง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เล่าเรื่องหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
เราก็จะมีการมอบ
ค่ะ
อืม
รางวัลในช่วงแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการ เสวนาเกิดขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
9 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งค่ะ
อืม
ค่ะแล้วงานจัดขึ้นที่ไหนคะอาจารย์แล้วคนภายนอกสามารถมาร่วมงานด้วยได้ไหม
ค่ะ
ได้ค่ะ คนภายนอกก็สามารถเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมงานด้วยได้นะคะ งานจัดที่ห้อง 7100อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำนักหอสมุดนะคะ
อืม อ
อ
ที่อาคารสำนักหอสื
ม
ืม
มุดค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะไปหาแรงบันดาลใจในการอ่าน
ใช่
อ้อ
หนังสือแล้วเนี่ยก็ยังมีการสนับสนุนในเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ของคนให้รักการเขียนด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าจะมีการประกวดนะคะ
ค่ะประกวดเสร็จไปแล้วก็จะมอบรางวัล
ประกวดเสร็จไปแล้วอ๋อคือวันนั้นก็คือจะเป็นการมอบรางวัลงี้ขอ
ค่ะพรุ่งนี้จะมอบรางวัล
อนุญาตย้อนถึงในเรื่องของประกวดได้ไหมคะว่าคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ใคร
อ้อ
อ๋อเป็นนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
อืม โอ
อ้อ
ค่ะเก่งจังค่ะ
ค่ะก็จะมีทั้งนักศึกษาปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้2รางวัลค่ะ
อืม อ
อ๋
ื
ค่ะ
อ
มยอดเยี่ยมมากนะ
เนาะ
ค่ะ
คะวัน
น่าจะเชิญเข้ามาพูดคุยในรายการด้วย
น่ะเนี่ยแหละต้องไปติดต่อหน้างานวันพรุ่งนี้ละ
ค่ะเป็นนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วสำหรับในเรื่องของการอ่านล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของอาจารย์กัลยาเนี่ยมองว่าเนี่ยทางด้านของการอ่านของคนไทยในปัจจุบันโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เขามีความแตกต่างจากสมัยก่อนยังไงบ้างคะ
ค่ะจากที่เราเคยได้ยินผลการวิจัยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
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 ที่บอกว่าคนไทยอ่านหนังสือ8บรรทัดต่อปีซึ่งมันเก่ามากแล้วนะคะมันมีผลงานวิจัยที่เพิ่งออกมานะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จากสมาคมผู้จัดพิมพ์แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายนะคะหนังสือแห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยทำการวิจัยนะคะเรื่องการอ่านคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไทยอ่านอะไรนะคะ
อืมค่ะ
ผลการวิจัยที่น่าสนใจก็คือออกมาว่าคนไทยเนี่ย
ค่ะ
อ่านหนังสือ คนอายุ
ค่ะ
น้อยกว่า 20 ปีเนี่ยนะคะอ่านหนังสือนะคะ
ค่ะอือหือ
37 นาทีต่อวัน
โอ
แต่ว่า
้
อืม
ก็มีผลการวิจัยที่น่าสนใจคือใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ อืม
224 นาที ซึ่งมันเกินเยอะใช่ต่อวัน
<laughs> เยอะว่าต่างกันมาก
ยาวนาน
ใช่
เหมือนกันใช่ค่ะ
กว่านั้น
ค่ะ
ก
ค่ะ
เออ็
คือแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ใจตัวเองนะคะคิดว่าดิฉันคิดว่าก็คือการอ่านเนี่ยทุกคนถึงแม้ว่าทุกคนจะมีทุกวันนี้จะมีเทคโนโลยีมากไม่ว่าแท็บเล็ต
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
Facebook หรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ต้องอ่านถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่
อืม
เพราะว่าจากอ่านจากตัว paper เนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะ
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 เป็นการอ่านจากตัวหน้าจอแทนเพราะ
อ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องก้มหน้าอ่านถูก
ืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยมันก็ค่อยๆซึมซับไปเพราะ
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าอ่านอย่างเงี้ยพอเราสนใจจริงๆเนี่ยเราอาจจะไปอ่านหาหนังสืออ่านที่เราสนใจเพิ่มมากขึ้นทีนี้ไงการอ่านมันก็ยังอยู่กับคนทุกคนนะคะคิดว่าทุกคนก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม ค่ะ อืม
ต้องอ่าน
ค่ะ
ค่ะไม่อ่านเราก็จะไม่รู้
ใช
อืม
ใช่
่ใช่
โอ้
เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนไปจากอ่านเป็นตัว
ค่ะ
paper เป็นกระดาษก็อาจจะเป็นอ่านผ่านอิเล็กทรอนิกส์เป็น
ค่ะอือหือ อืม
ค่ะ
e-book e-journal หรือว่าอ่านจาก
ค่ะ ค่ะ
Facebook บางที
ค่ะ
Facebook ที่มีข้อความที่สำคัญบางทีเราก็อ่าน
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจริงหรือไม่เราก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือการอ่านหนังสือ
อื
นั่นเองถูกไหมคะ
อืม
มใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วการเสวนาในครั้งนี้อาจารย์คิดว่าสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
คิดว่าเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคุณใบพัดเนี่ยค่ะคุณจริงๆเขาใช้นามปากกาว่าใบพัด
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อคุณพานุมาตรทองธนากุลนะคะ
ค่ะ
อืม
ชื่อเล่นใบ ใบชื่อเล่นคุณเต้ยคุณ
อ๋
อ
เต้ยชื่อเต้ย
อื
ม
นะคะ
ค่ะ
คือเขามีมุมมอง
ค่ะ
ในเรื่องแบบหลายๆมา
ค่ะ
แบบหลายๆเรื่องมากซึ่งเป็น
อือฮึ
ค่ะ
มุมมองอีกมุมมองหนึ่งคิดว่าถ้าสมมติว่าผู้เข้าฟังเนี่ยผู้เข้าฟังเสวนาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้มุมมองจากเขาแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง
อือฮึ ค่ะ
ซึ่ง คุณใบพัดเนี่ยเขาจะเขียนเหมือนว่าเขาอยู่ข้างคนที่แพ้
ค่ะอ๋อค่ะ
อืม
เขาจะมีแรงบันดาลใจแต่ว่าทุกอย่างที่เขาดำเนินการก็คือเขาเขียนก็คือมันจะพบกับความสุข
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าความสุขของแต่ละคนเนี่ยเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าความสุขของเราคืออะไรเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อืม
เราหาตัวตนของเราเจอว่าทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เรามีความสุขแล้วหรือยัง
ค่ะอ
ไม่จำ
ืม
อืม
เป็นที่จะต้องแบบว่าเหมือนกับคนอื่นความสุขของ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คิดว่า
ความสุขของ ค่ะ
น่าจะเอาปรับมาใช้กับทุกคนได้ค่ะ
อืมค่ะความสุขแต่ละคนก็ขึ้นอยู่แต่ละมุมมองไม่
อ๋อ ใช
ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือว่า
่ อืม
ใช่ค่ะ
จะต้องเหมือน คนอื่นแล้วจะมีความสุขอื
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ม
ก็คิดว่าน่าจะมาใช้ได้ค่ะ
อืมค่ะและอย่างทางอาจารย์เนี่ยมีมุมมองในเรื่องของการที่ตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
คนรุ่นใหม่อะเขาจะไม่ค่อยเข้าห้องสมุดหรือว่าหอสมุดกันแล้วอะค่ะถ้าหากว่าเราจะเชิญชวนนะคะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาเข้าห้องสมุดกันมากขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วห้องสมุดเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มันมีกลิ่นของอะไรบางอย่างที่มันเป็นมีเสน่ห์มากๆเนี่ยอยากให้คนรุ่นใหม่เขาเข้ามาใช้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บริการกันเยอะๆช่วยเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ในปัจจุบันนี้นะคะห้องสมุดของเราเนี่ยนะคะก็มีมุมอ่านมีมุม
ค่ะ ค่ะ
ให้นั่งแบบสบายๆเยอะมากนะคะภายในห้องสมุดก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากอ่านนะคะหรือว่าตอนนี้ช่วงนี้อากาศร้อนมากใช่ไหมคะก็คือห้องสมุดก็จะมีแอร์เย็นๆอย่างน้อยเนี่ยเข้าไปนั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช
พักหรือ
่
ค่ะ
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือมีทั้งตอนนี้เราก็มีมุมดูหนังสือแล้วมีฉายหนังนะคะทุกเที่ยงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะก็มีมุมให้รีแลกซ์แล้วก็มีมุมนั่งพักถึงว่าเข้าไปไม่ทำอะไรก็คือเข้าไปนั่งหลบแอร์แต่อย่างน้อยเนี่ยคิดว่ามันคงได้เห็นหนังสือบางที
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึมซับ
เข้าทุกวันทุกวัน
ใช
บ้าง
ใช่ค่ะ
่ใช่
อืม
สักวันก็ต้องหยิบอ่านหรือเดินผ่านใช่ยิ่งห้องสมุดมีนิตยสารมีวารสารที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะแยะ
ต้องอยากอ่านบ้างแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้เขาไปเข้าใช้บริการที่ห้องสมุดนะคะแล้วบรรณารักษ์ทุกวันนี้ก็เจ้าหน้าที่ไม่ได้แบบว่ามองหน้าแบบมองลอดแว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม <laughs> เหมือนในหนังไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ค่ะ
ใช่ไม่ใช่ค่ะเราก็มีความยินดีนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะไปเข้าใช้ก็ยินดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้อนรับค่ะ
เออค่ะ
ค่ะเอาละค่ะปิดท้ายกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กับเชิญชวนค่ะอีกหนึ่งเชิญชวนนั่นก็คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะกับกิจกรรมพบนักเขียนส่งเสริมการอ่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะฝากเชิญชวนได้เลยค่ะ
อาจารย์เชิญชวนได้เลยค่ะ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมพบนักเขียนนะคะก็จะเชิญคุณใบพัดนะคะคุณพานุพัฒน์ทองธนากุลนะคะซึ่งเป็นนักเขียนรุ่นใหม่นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะเข้าไปรับฟังนะคะเพื่อที่จะได้แนวคิดนะคะมาปรับใช้กับตัวเองนะคะในมุมต่างๆนะคะก็ได้ฟังจากนักเขียนแล้วก็เอามาปรับใช้ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตในแนววิธีทางใดนะคะค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้มาฟังเยอะๆค่ะ
ค่ะ อืม ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้มากมายเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากจะรับแรงบันดาลใจนะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คะหรือว่าอยากจะมีจินตนาการนะคะเอาไว้ต่อยอดในด้านของอาชีพของตัวเองหรือ
อืม
ใช่ค่ะ
ว่าการเรียนก็ได้วันพรุ่งนี้นะคะไปร่วมกิจกรรมก็ได้
ห้ามพลาดแค่วันเดียวด้วยนะคะ
ใช่
วันเดียวเองเริ่ม
ค่ะวันเดียวช่วงเช้า
อ๋อ
งานตั้งแต่ 9โมงเช้า
ค่ะ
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 ก็ไปเจอกันได้นะคะขอบคุณอาจารย์ค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะแต่ว่าช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง Wisdom Special สารพัดความรู้ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาชม เรียกได้ว่าเป็นของเล่นพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นดีกว่านะคะกับเจ้าเคนดามะแต่ว่าจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะคะช่วงหน้ากลับมาชมพร้อมกันค่ะ
ค่ะ